รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
โอ้ห้องนี้นะสวยนะ
อืม
เอาไหม
สวยแต่ราคาแพงนะ
พี่ว่านะ
อืม
ซื้อไว้เป็นเรือนหอดีไหม
แหมพี่เจี๊ยบคะทุกวันนี้เนื้อคู่ยังไม่มีเลย
ครับ
จะเป็นเรือคงหอ
เตรียมไว้ก็ได้
โอ้ยไม่เอาอ่ะอีฟว่าอยู่สวยๆโสดๆก็ดีเหมือนกันนะ
ครับ ก็จะมีคำว่าตัวอย่างบ้านใช่ไหมครับก็คือเราจะพูดว่า
อ่ะ
นมูนาเองโปงซางแง
อืม สวยทุกห้องเลยอ่ะจะเลือกห้องไหนดีนะ ห้องเล็กๆก็ work โอ้ยสีดำสวยมากเลยอ่ะสีกรม สีทองเฟอร์นิเจอร์สวยๆ ห้องใหญ่ดีกว่า น่าสนใจ
อุ๊บอิ๊บดูอะไรอยู่อ่ะ
พี่เจี๊ยบนี่เลยอ่ะ อิฟกำลังดูคอนโดค่ะกะว่าจะซื้อให้กับคุณพ่อคุณแม่จะได้ย้ายมาอยู่ด้วยกันที่กรุงเทพเลย
อืม ครับ อืม โอ้ห้องนี้นะสวยนะเอาไหม
อืม สวยแต่ราคาแพงนะ
พี่ว่านะ
อืม
ซื้อไว้เป็นเรือนหอดีไหม
แหมพี่เจี๊ยบคะทุกวันนี้เนื้อคู่ยังไม่มีเลย
ครับ
จะเป็นเรือคงหอ
เตรียมไว้ก็ได้
โอ้ยไม่เอาอ่ะอิฟว่าอยู่สวยๆโสดๆก็ดีเหมือนกันนะ
ครับ อืม
แต่ว่าประเด็นคืออิฟรู้สึกเหมือนกับว่าเจ้าของที่เขาขายคอนโดเนี้ยจะเป็นคนเมียนมาพี่เจี๊ยบ
ครับ ครับ โอ้
แล้วอิฟก็พูดกับเขาไม่รู้เรื่องอีกแล้วอ่ะ
ถ้าอย่างนั้นเนี่ยพี่จะต้องเตรียมคำศัพท์นะฮะที่เกี่ยวกับการซื้อขายคอนโดหรืออสังหาริมทรัพย์ให้กับน้องอุ๊บอิ๊บแล้วล่ะจะได้ไปพูดคุยกับเขารู้เรื่องนะครับ
อืม อืม ดีเลยค่ะ
ครับ
แต่ว่าตอนนี้พี่เจี๊ย
ครับ
บลืมอะไรไหมคะเนี่ย
นั่นน่ะสิ
แหมลืมอีกแล้วตีเลยค่ะ
ลืม
สวัสดีคุณผู้ชมนะคะเนี่ย
ครับ
มาค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
เมียนมาภาษาพาสนุกมาแล้วจ้า
เมียนมาภาษาพาสนุกมาแล้วครับ
อยู่กับเราทั้งสองคนนะคะอุบอิบค่ะ
และพี่เจี๊ยบครับ
อย่างที่บอกไปนะคะวันนี้พี่เจี๊ยบจะมาสอนอิฟค่ะเกี่ยวกับคำศัพท์ทางด้านอสังหาริมทรัพย์นั่นเองอิฟเชื่อว่าคุณผู้ชมหลายคนก็คงอยากจะรู้เพราะฉะนั้นเนี่ยเราไปเรียนรู้พร้อมๆกันเลยค่ะกับช่วงนี้ค่ะรู้ศัพท์กับพี่เจี๊ยบค่ะ
ครับ ใช่แล้ว
รู้ศัพท์กับพี่เจี๊ยบนะคะอย่างที่บอกไปค่ะว่าวันนี้เนี่ยเราจะมาเรียนรู้เกี่ยวกับคำศัพท์ทางด้านอสังหาริมทรัพย์นะคะคำแรกคืออะไรพี่เจี๊ยบ
ครับ คำแรกนะครับคือคำว่าคอนโดก่อนนะครับก็คือในภาษาเมียนมานะครับออกเสียงว่าใต้คาง
ใต้คาง
นะครับคำนี้คือคำว่าคอนโดนะครับรวมถึงอพาร์ตเมนต์ได้ด้วยนะครับคำว่าใต้คางเนี่ยแปลว่าคอนโดนะครับ
อืม ค่ะแต่ถ้าเกิดสมมุติเราสนใจ
ครับ
ห้องเนี้ยคำว่าสนใจในภาษาเมียนมาพูดยังไงอะคะ
นะครับคำว่าสนใจนะครับใช้คำว่าเซวิงซาเป็นคำกริยานะครับแปลว่าสนใจนะครับ
อืม อืมเซ วิงซา
นะครับแปลว่าสนใจนะครับ
อา แล้วถ้าเกิดสมมุติเราเจอพวกตัวอย่างห้องตัวอย่างบ้านจะต้องพูดยังไงอะคะ
ครับก็จะมีคำว่าตัวอย่างบ้านใช่ไหมครับก็คือเราจะพูดว่า
อา
နမူနာအိမ်ပုံစံငယ်นะครับ
ยาวเลยนะคะ
ใช่นะครับคำว่าနမူနာนะครับแปลว่าตัวอย่างนะครับ
อืม
คำว่าโปงสังแงหรือเองโปงสังแงเนี่ยแปลว่าโมเดลแบบเล็กขนาดเล็กนะครับแต่ว่า
ค่ะ
ก็พอมารวมกันนะครับก็คือเป็นตัวอย่างบ้านนั่นเองหรือว่าตัวอย่างของโมเดลก็ได้นะครับสามารถใช้ได้นะครับ
อืมแล้วถ้าสมมุติเราอยากจะรู้ข้อมูลเพิ่มมากกว่าเนี้ยคำว่าข้อมูลในภาษาเมียนมาคืออะไรคะพี่เจี๊ยบ
คำว่าข้อมูลนะครับก็คือคำว่าอแชะอันแลนะครับคำว่าอแชะแลนี่แปลว่าข้อมูลนะครับเช่นข้อมูลของบ้านห้องอะไรต่างๆนะครับ
อื ม ค่ะ
ครับ
แล้วนอกจากนี้ถ้าเราอยากจะได้บ้านที่มันใกล้ๆกับสถานีรถไฟอะค่ะเราจะถามเขายังไงดีคะคำว่าสถานีรถไฟในภาษาเมียนมาคืออะไรเอ่ย
นะครับ ก็จะมีคำว่าสถานีรถไฟฟ้า
ค่ะ
นะครับ ก็คือคำว่าโมเปียงมียทาบูดา
อืม
นะครับคำว่าโมเปียมียทาเนี่ยแปลว่ารถไฟฟ้านะครับส่วนคำว่าบูดาหรือบูดาโยงก็ได้นะครับก็จะแปลว่าสถานีรถไฟฟ้านั่นเอง
ค่ะ อืม
เวลาบอกว่าการซื้อคอนโดอะไรต่างๆหรืออพาร์ตเมนต์ต่างๆเราต้องดูเรื่องของการเดินทางทีนี้เวลาบอกว่า
ค่ะ ใช่
เดินทางสะดวกเราจะพูดแบบนี้นะครับ
อืม
ตัวลาดาอซิมเปียบาเดนะครับ
โอ้ตัวดาลาอาซิม
ปีบาเดนะครับ
เปีย บาแดยาวจัง
สลับกันนิดนึงคำว่าตัวลาดา คำว่าตัวนี้แปลว่าไปนะครับส่วนคำว่าลาแปลว่ามาส่วนคำว่าด่าเนี่ยเติมเข้าไปด้านหลังนะครับเปลี่ยนคำกริยาเนี่ยให้เป็นคำนามนะครับแปลว่าการเดินทางไปมา
อ๋อ ค่ะ อืม ก็ถือว่าเราได้เรียนรู้นะคะคำศัพท์ที่เกี่ยวกับอสังหาริมทรัพย์แล้วเนี่ยแต่วันนี้ค่ะอิฟมีบทสนทนานะคะเป็นสถานการณ์จริงเลย
ครับ
มาให้คุณผู้ชมได้ชมกันค่ะกับช่วงนี้เลยค่ะพูดจาภาษาเมียนมาค่ะ สำหรับสถานการณ์ของเราในวันนี้ค่ะพี่เจี๊ยบ
ครับ
คืออะไรอะคะพี่เจี๊ยบ
เป็นสถานการณ์ที่ชาวเมียนมานะครับเขามาติดต่อกับพนักงานขายคอนโดนะครับประมาณว่า
อืม
สอบถามข้อมูลนะครับว่าคอนโดเนี้ยตั้งอยู่ที่ไหนนะครับแล้วก็ขนาดของห้องนะครับรวมถึงการจ่ายค่ามัดจำอะไรต่างๆนะครับแล้วก็มีการพูดคุยถึงเรื่องของการเดินทางด้วยนะครับว่า
ค่ะ อืม โห
ใกล้กับสถานีรถไฟฟ้าไหมนะครับเพราะฉะนั้นเป็นข้อมูลที่เราจะต้องไปพบในบทสนทนานะครับ
อยากดูจังเลยอะพี่เจี๊ยบ
ถ้าอยากดูก็ต้องไปชมเลยนะครับ
ไปเลยค่ะ
မင်္ဂလာပါအကို၊ကျမတို့တိုက်ခန်းကိုစိတ်ဝင်စားပါလားရှင်။နမူနာအိမ်ပုံစံငယ်ကိုဝင်ကြည့်လို့ရပါတယ်ရှင်။
ကျေးဇူးပါအမ၊ကျွန်တော်ကစိတ်ဝင်စားနေပါတယ်။အချက်အလက်ကိုလည်းရှာနေပါတယ်။ဒီအိမ်စီမံကိန်းကဘယ်မှာရှိလဲ။
မော်ชิตနဲ့ลาดพร้าว မိုးပျံမီးရထားဘူတာနဲ့နီးပါတယ်။သွားလာတာအဆင်ပြေပါတယ်။
အခန်းဘယ်လောက်ကျယ်သလဲ။ပြီးတော့ကြိုတင်ဝယ်ခဘယ်လောက်လဲ။
သုံးမျိုးရှိပါတယ်။စတူဒီယို30စတုရန်းမီတာအခန်း 1 bedroom 50မီတာစတုရန်းအခန်း 2 bedroom 80မီတာစတုရန်းအခန်းရှိပါတယ်ရှင်။
အဲ့ဒါအခန်းတွေကဘာအသေးစိတ်တွေရှိသလဲ။
စတူဒီယို30မီတာစတုရန်းမီတာအခန်းကသိပ်မကြီးပါဘူး။တယောက်တည်းအတွက်ပါ။ကျောင်းသားကျောင်းသူရုံးဝန်ထမ်းနဲ့သင့်တော်ပါတယ်။ 1 bedroom 50မီတာစတုရန်းအခန်းမှာဧည့်ခန်းတစ်ခန်းမီးဖိုခန်းအပန်းဖြေအခန်းရှိပါတယ်။ချစ်သူလေးနဲ့အတူနေဖို့ငှားဖို့သင့်တော်ပါတယ်။ 2 bedroom 80မီတာစတုရန်းအခန်းကဧည့်ခန်းနှစ်ခန်းမီးဖိုခန်းအပန်းဖြေအခန်းရှိပါတယ်။မိသားစုကြီးအတွက်သင့်တော်ပါတယ်။ဘယ်လိုမျိုးလိုချင်လဲ။
မိသားစုအတွက်ပါ။ဘယ်လိုအခန်းမျိုးကောင်းသလဲ။
2 bedroom 80မီတာစတုရန်းအခန်းကမိသားစုကြီးအတွက်သင့်တော်ပါတယ်ရှင်။
အဲ့ဒီအခန်းဘယ်လောက်လဲ။ကြိုဝယ်ခနဲ့ပိုင်ဆိုင်ခွင့်လွှဲရေးအတွက်ဘယ်လောက်လဲ။
အဲ့ဒီအခန်း2.5သန်းပါရှင်။ကြိုဝယ်ခ20,000ပါ။ခွင့်လွှဲရေးခကိုကုမ္ပဏီကတာဝန်ယူပါမယ်ရှင်။
ဒါဆိုရင်အဲ့ဒီအခန်းကိုဝယ်မယ်။ဟိုဘာလဲဘာရှုခင်းကိုကြည့်လို့ရသလဲ။
ပန်းခြံကြီးကိုမြင်လို့ရပါတယ်ရှင်။
ဒါဆိုရင်ရှစ်လွှာမှာရှိတဲ့အခန်းကိုယူပါမယ်။ဘယ်လိုလုပ်ဆောင်မလဲ။
အချက်အလက်တွေကိုဖြည့်ပြီးမှ ကျမကုမ္ပဏီက အားလုံးထမ်းဆောင်ပေးမယ်။အကိုကတော့ အခန်းဝယ်ခကိုလွှဲပေးပါ။
ရော့အမစရံငွေပါ
ကျေးဇူးအများကြီးတင်ပါတယ်နော်။မြန်မြန်လုပ်ဆောင်ပေးပါမယ်နော်။ပြီးတော့ ဖုန်းပြန်ဆက်သွယ်သွားမယ်ရှင်။
โอ้โหพี่เจี๊ยบสนุกมากเลยอะ
ใช่
สำเนียงเป๊ะมากนะคะ
ครับ
อีฟอีกแล้วฟังไม่รู้เรื่องพี่เจี๊ยบช่วยแปลให้หน่อยสิ
นะครับก็เป็นการพูดคุยระหว่างพนักงานขายคอนโดนะครับกับชาว
อืม
Myanmar ก็มาติดต่อพูดคุยกันนะครับก็ประโยคแรกเนี่ยนะครับก็คือเป็นประโยคที่พนักงานคอนโดเขาทักทายก่อนนะครับก็คือเขาทักทายบอกว่าคุณลูกค้าสนใจซื้อคอนโดของทางโครงการไหมคะนะครับแล้วก็เชิญมาชมตัวอย่างโครงการได้
ค่ะ อืม อืม
นะครับเขาพูดอย่างนี้นะครับบอกว่ามิงกะลาบาชิน นะครับประมาณว่าสวัสดีค่ะนะครับ ทีนี้ ชาว Myanmar เนี่ยเป็นผู้ชายใช่ไหมครับเขาก็พูดว่า
อ๋อ
มิงกะลาบาโกนะครับสวัสดีค่ะพี่ชายนะครับจะมาโดไต้คังโกไซวินซาบาลานะครับประมาณว่าสนใจอพาร์ตเมนต์ของพวกเราไหม
อืมอืม อ๋อ
ของเราไหมนะครับแล้วก็มีการบอกว่า นามูนาเองปงซางเงโกวินจิโลยาบาเด
อืม
ประมาณว่านามูนาเองปงซางเงเนี่ยแปลว่า บ้านตัวอย่างหรือตัวอย่างของโมเดลอะไรต่างๆนะครับแล้วก็บอกว่าวิงจิโลยาบาเดอันนี้ประมาณว่าเข้ามาชมได้
อ
นะครับก็ไปรวมก็คือว่าเชิญเข้ามาดูโครงการนั่นเอง
ืม อุ๊ยแล้วเขาเข้าไปไหมคะเนี่ย
เขาก็ตอบนะครับบอกว่าเขาสนใจนะเขาก็พูดบอกว่าขอบคุณครับผมสนใจซื้ออยู่ครับแล้วก็เลยหาข้อมูลนะครับรวมทั้งบอกว่าไม่ทราบว่าโครงการนี้ตั้งอยู่ที่ไหน
อ๋อ อืม อื
นะครับ
ม
มาดูนะครับเขาบอกว่าเจซูบาอาม่านะครับประมาณว่าขอบคุณครับนะครับแล้วก็บอกว่าจนอกาเซวินซาบาเด ผมสนใจครับ
โอ้โฮ
นะครับแล้วก็บอกว่าแช่แรกโกเลชานีบาเดนะครับคำว่าแช่แรกแปลว่าข้อมูลเช่นข้อมูลของบ้านที่อยู่อะไรต่างๆนะครับแล้วก็บือกว่าชานีบาเดคำว่าชานีบาเดเนี่ยแปลว่ากำลังหาอยู่ถ้ารวมกันทั้งประโยคก็คือประมาณว่าเขากำลังหาข้อมูลอยู่
ค่ะ อ ม อืม อุ๊ย
นะครับ
ดีเลยค่ะยังไงต่อคะเนี่ย
แล้วก็ถามว่าแล้วโครงการนี้อยู่ที่ไหนนะครับเขาบอกว่า
อ๋อ
ดีเอ็นซีมังเกงกะเปมาชีแลนะครับคำว่าดีแปลว่านี้นะครับแล้วคำว่าเอ็นซีมังเกงนะครับก็คือ
อืม อืม
โครงการบ้านเนี่ยนะครับ เบมาชีแลก็คืออยู่ที่ไหนนะครับ
อืมแล้วอยู่ที่ไหนอะคะพี่เจี๊ยบ
ในนี้นะครับเขาบอกว่าอยู่แถวๆลาดพร้าว
อ๋อ
นะครับเขาก็บอกว่า หมอชิดแน่ลาดพร้าว โมเปียงมียทาบูดาแน่นีบาแด
อื
นะครับ
ม
เขาบอกว่านะครับหมอชิดก็คือหมอชิดนะครับแน่แปลว่าและนะครับแล้วก็บอกว่าลาดพร้าวลาดพร้าวคือลาดพร้าวนี่แหละฮะ
อืม
ทีนี้มันมีคำว่าโมเปียงมียทาบูดาก็คือสถานีรถไฟฟ้า
โอ
นะครับแล้วเขาบอกว่าแน่นีบาแด
้
นะครับแน่แปลว่ากับนะครับแล้วก็นีบาแดแปลว่าใกล้มันอยู่ใกล้กับสถานีรถไฟฟ้าหมอชิดกับลาดพร้าวนะครับ
โอ้ยทำเลดีนะคะเนี่ย
ดีมากด้วยนะฮะ
แล้วเขาตอบว่ายังไงต่อคะ
เขาก็บอกว่า เดินทางสะดวก
อ่า
นะครับเขาบอกว่าตัวลาดาอาซิมพีบาแด
อืม
นะครับอันนี้ก็บอกว่าเดินทางสะดวกนั่นเองนะครับ
ก็ถือว่าเป็นสถานการณ์ที่ได้ความรู้เยอะแยะมากมายเลยนะคะเกี่ยวกับอสังหาริมทรัพย์เป็นประโยคเป็นคำๆเลยวันนี้ก็ต้องขอบคุณพี่เจี๊ยบมากๆเลยค่ะที่มาให้ความรู้อิฟและคุณผู้ชมนะคะส่วนตอนนี้รายการของเราค่ะหมดเวลาอีกแล้วพบกันใหม่ครั้งหน้าค่ะกับรายการเมียนมาภาษาพาสนุกกับเราทั้งสองคนนะคะทางช่อง
ยินดีครับ ครับ
ETV ค่ะวันนี้เราทั้งสองคนต้องขอตัวลาไปก่อนค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ